กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว น้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะ กับการคำนวณไม่ว่าจะเป็นฮานอยธรรมดา ฮานอยพิเศษฮานอย VIP ลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะครับ นะฮะก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเสื้อสีแดงๆอย่างนี้คือเสื้อคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะเสื้อนี้ไม่มีขายนะครับ ถ้าอยากได้ก็ไม่มีขายเช่นกัน <laughs> ก็คืออันนี้เป็นเสื้อที่ผมทำบุญเนาะสมัยก่อนนะฮะเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะฮะ ใครมีไว้นะร่ำรวยแน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเลย เราเริ่มต้นกันวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะทุกท่านมา เรามาเริ่มต้นกันที่อะไรก่อน ลาวจำปาสักกันก่อนเลยนะฮะ นี่ครับผม นะฮะเห็นกันหรือเปล่า ลาวจำปาสักเด่น7รอง8เน้น76 73 79รอง87 89 82กัน75 86 576 289 586นะครับ เมื่อวานออก227 26เมื่อวานคำนวณของคุณเหนหลุดนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชม มา หลังจากนั้น เรามาดูอะไรกันต่อ ก็ได้แก่นะฮะอีกต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ครับอย่าลืมกดไลค์นะวันนี้นะฮะ ขอให้ทุกท่านจงรวยนะครับพิมพ์9เท่ากับทุกท่านจะรวยก้าวหน้า นะครับเงินทองไหลมาเทมาทำงานก็ก้าวกระโดดครับ คิดสิ่งใดก็ ก้าวนำกว่าคนอื่นครับผมนะ ต่อมาครับลาวสตาร์เดี๋ยวเราจะดูผลกันก่อนเนาะ ลาวสตาร์ออก85211นะครับ จากการคำนวณไปก็วิ่งรูท1แล้วก็มา2เนาะ นี่ฮะ ก็ลาวสตาร์งวดประจำวันจันทร์ที่28นะครับมิถุนายน นะเห็นกันหรือเปล่าเด่น3รอง4ครับ เน้น30 32 37รอง43 45 46กัน31 49 5 3 0 8 3 2 9 3 7นะครับ สำหรับข้อมูลลาวสตาร์จบลงไปแล้วนะครับ2การคำนวณกันไปแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะเจอกันวันจันทร์ไปไหนอย่าลืมสวมแมสนะฮะล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะฮะ ทำความสะอาดล้างมือกันบ่อยๆ เพราะว่าอะไรช่วงนี้ก็สถานการณ์เนาะ หลายๆท่านคงอยู่กรุงเทพจังหวัดทุกจังหวัดนะครับประเทศไทยเราก็มี76จังหวัดดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยฮะพยายามใส่แมสล้างมือกันบ่อยๆเนาะ ถ้าเรื่องงดเที่ยวเราก็น่าจะงดไว้ก่อนนะครับอันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเนาะแล้วแต่พี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านกันเลย นะต่อมาฮะเราจะมาดูชุดอะไรกันต่อ ก็จะเป็น คือช่วงนี้ก็มาพูดแทนคุณเอ๋บ่อยครับเพราะว่า คุณเอ๋ทำงานนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะฮะเขาก็พักผ่อนเยอะๆผมก็มา ทำงานแทนครับเราเป็นลูกผู้ชายนะครับเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นช้างเท้าหน้านะครับหาเงินเข้าบ้านเนาะ แต่ก็ผมก็ทำงานปกตินะฮะแต่นี้เป็นการวิเคราะห์เนาะ เราก็ช่วยเหลือครับเพราะเดี๋ยว ตอนเช้าก็ต้องทำงานครับนะฮะขับรถไกลตลอด มาเรามาดูฮานอยพิเศษกันครับผม ฮานอยพิเศษวันที่28มิถุนายน2564นะครับ นะฮะ เด่น7รอง8นะครับ เน้น72 76 75รอง87 82 86กัน89 73 5 7 6 8 7 2 9 8 6นะครับ ผลออกเมื่อวานนะครับ07047นะครับ จากการคำนวณไปก็ของคุณเอ๋มา7วิ่งรู้7เด้งบนล่างกันนะครับ ยินดีด้วยนะครับกับพี่ๆที่ติดตามไปนะครับเมื่อวานผมเป็นคนไลฟ์สดบอกเนาะ แต่วันนี้มาทำเป็นคลิปไม่ต้องแปลกใจฮะมีเวลาจะทำให้เป็นคลิปไม่มีเวลาสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเวลาจะไม่ลงถูกไหมครับ เพราะว่าไม่มีเวลาจะไม่ลงแต่เพราะเป็น FC ที่ติดตามเนาะช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนมาตลอด นะครับก็เราก็เลยไลฟ์สดพูดคุยกันด้วยบางท่านบอกโอ้โหดีใจมากเลยได้พูดคุยกับน้องบูมน้องเอไลฟ์สดขอบคุณมากครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามทุกท่านด้วยครับผม ก็ยังรักและก็เป็นห่วงพี่ๆทุกท่านเช่นเคยเหมือนเดิมเหมือนทุกๆครั้งนะครับไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีผมกับน้องเอก็รักพี่ๆเสมอขอบคุณ FC จริงๆนะ นี่นะฮะต่อมา เรามาดูฮานอยชุดปกติกันดีกว่าครับ ฮานอยชุดปกติเนี่ย นะฮะเห็นกันไหมเอ่ย วันที่ 28 นะครับมิถุนายน 2564 เด่น 4 รอง 3 เน้น 42 45 49 รอง 32 34 37 กัน 47 38 8 4 2 6 4 9 7 4 3 ผลเมื่อวานออก 98764 นะครับจากการคำนวณของคุณเอกคือหลุดนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีเมื่อวานมีชุดวินไหมชุดวินเนี่ย เมื่อวานท่านผู้ชมตบมือหน่อยฮะ นะครับเมื่อวานฮานอยชุดวินของคุณเอกเข้าหรือเปล่าขอบคุณ FC ที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับผม อ่ะเรามาดูกันว่าสำหรับฮานอยวันที่28มิถุนายนชุดวินได้แก่อะไรกันบ้างแตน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  ฮานอยนะครับวันที่28มิถุนายนชุดวินนะฮะก็เป็นชุดปกติเนาะ อ่ะผลออกอะไรครับ98764จากการคำนวณไปนะครับก็มา87ตรงๆกันเลยนะฮะ เรามาดูชุดวินวันนี้กันครับได้แก่73690นะฮะ ก็จะมี73 76 79 70 36 39 30 69 60 90นะครับ ฮานอยชุดวินจบไปแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ แล้วชุดสุดท้ายเนี่ยจะคือฮานอย VIP ครับผม ฮานอย VIP เนี่ยก็จะมีทั้งตัวเด่นและก็ตัวรองนะครับของคุณเอ๋เนี่ยขออภัยนะเพราะนิ้วมัน <laughs> เมื่อยฮะอ่ะของคุณเอ๋เนี่ยจะก็ให้2เลขเหมือนกันนะครับเรามาดูกันสำหรับชุดฮานอย VIP กันเลยครับ ฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่28วันจันทร์นะฮะ ให้เด่น1รอง2นะครับ เน้น1 2 1 6 1 0รอง2 1 2 3 2 8กัน2 9 1 9 3 1 2 4 1 6 9 1 0นะครับ เมื่อวานนะครับออก06281จากการคำนวณไปฮานอย VIP ก็มาวิ่งรูท8นะครับท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะ การจัดทำคลิปวิดีโอขึ้นเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วก็แฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะฮะตื่นเช้ากันก็อย่าลืมกินข้าวก่อนทำงานนะครับ บางท่านก็อยู่บ้านวันอาจจะวันหยุดแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่บ้านพักผ่อนนะฮะกินกาแฟทำสวน เลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะฮะ แล้วก็นอนดูโทรศัพท์อยู่เฉยๆนอนดู YouTube มั่ง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ขอทุกท่านจงมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ